ตัดภาพมาที่ทีมขุดเจาะนะครับผมซึ่งทีมขุดเจาะนั้นพวกเขานั้นก็กำลังพูดคุยกันอยู่ว่าคริสตัลที่อยู่ใน dungeon แห่งนี้นั้นมันดูเยอะเสียมากๆเลยและคราวนั้นผมก็ได้ยินได้พูดถึง hunter rank E ที่ได้เข้าร่วมในทีมขุดเจาะนี้ด้วยซึ่งพวกเขานั้นก็อึ้งไปอย่างมากว่า hunter rank E ที่ว่านั้นน่ะสามารถเข้ามาเป็นทีมขุดเจาะใน dungeon ระดับ B อย่างนี้ได้อย่างนั้นเหรอไม่รู้ว่าอนุมัติเข้ามาได้ยังไงแต่ hunter rank E คนนั้นก็ได้ทำการขุดเจาะคริสตัลเป็นจำนวนมากเลยความไวของเขานั้นเหนือกว่า rank E ทั่วไปถึงสี่เท่าเลยทีเดียวแล้วเราก็จะเห็นนะครับผมคริสตัลที่ซูโฮนั้นทำการขุดเจาะเอาไว้ได้ทำการเรียงตัวทอดยาวไปในอุโมงค์ด้านหน้าแล้วภาพเราจะตัดมาที่ทางซูโฮแล้วผมที่กำลังต่อสู้กับทางเจ้าของโรงงานซึ่งเบรู้ว่าผมก็ได้บอกไว้ว่าเจ้าของโรงงานนี้นะได้ทำการอัพพลังขึ้นมาแล้วซูโฮแล้วก็บอกไปว่าเขานั้นรู้แล้วความแข็งแกร่งของทางเจ้าของโรงงานนี้นะน่าจะเทียบเท่ากับ hunter rank A อย่างทางแลนดอฟที่เขานั้นเผชิญหน้าอยู่ที่พีระมิดอย่างแน่นอนหลังจากที่ทางสมาคม hunter นั้นได้ทำการสั่งให้กิลกิมริปเปอร์ทำการเคลียร์ dungeon ประเภท field นี้นั้นนี่เป็นเหตุผลที่ทำไมเขานั้นได้เข้าร่วมทีมขุดเจาะและเขานั้นก็ได้รู้ได้เลยว่าสมาคม hunter นั้นแท้จริงแล้วก็ได้ให้ความสนใจแต่ตัวอีมินซองอยู่แล้วถ้าหากทางสมาคม hunter ได้ลงมือจัดการอีมินซองไปก่อนแล้วก็เขานั้นก็จะอดได้ข้อมูลกับอัครสาวกแห่งอิทาริมเขานั้นอยากจะรู้ว่ามันนั้นอยู่ที่ไหนและเขานั้นรู้ว่าอัครสาวกน่ะจะต้องเกี่ยวข้องกับไอ้ monster ที่อยู่ตรงหน้านี้อย่างแน่นอนซึ่ง monster เจ้าของโรงงานที่อยู่ตรงหน้านี้นะครับผมเขานั้นก็ได้คิดในใจว่าไอ้ชายหน้ากากสีดำคนนี้นั้นก็คือคนที่ท่านอัครสาวกนั้นกำลังตามหาสินะก่อนที่มันนะครับผมจะทำการใช้หนวดของมันนั้นทำการพันไปที่ซูโฮโดยที่ซูโฮนั้นก็ไม่รู้สึกสะทกสะท้านเลยแม้แต่น้อยยามที่หนวดนี้นั้นได้เข้ามาเพราะก่อนหน้านี้ผมซูโฮนั้นทำการฝึกฝนอันแสนทรหดกับทางอัมมุตมาแล้วค่า status ความแข็งแกร่งของเขานั้นเพิ่มขึ้นถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียวแม้ซูโฮนะผมจะได้เหนื่อยล้าเป็นอย่างมากแต่การเหนื่อยล้านี้ก็คุ้มค่าซูโฮนั้นสามารถตัดหนวดของทางเจ้าของโรงงานได้อย่างง่ายดายเลยทีเดียวได้การกระชากฉีกเป็นชิ้นๆก่อนที่ซูโฮแล้วผมจะทำการพุ่งด้วยความเร็วไปทำการกำจัด monster สมุนของทางเจ้าของโรงงานซูโฮผมได้ถามกับทางเจ้าของโรงงานไปว่าอัครสาวกแห่งอิทาริมนั้นอยู่ที่ไหนแต่ทางเจ้าของโรงงานนะผมก็ได้บอกว่าไปตายซะดังนั้นนะผมซูโฮนั้นจะได้จัดให้เลยครับโดยการกระชากหัวของทางเจ้าของโรงงานดึงกระชากหัวนั้นออกมาจากลำตัวก่อนที่ทำการใช้มีดนะครับผมทำการฟันร่างกายของมันทิ้งซูโฮแล้วผมได้ทำการพูดกับหัวของทางเจ้าของโรงงานไปว่าอย่าให้ต้องพูดซ้ำบอกมาว่ามันอยู่ที่ไหนแต่ดูเหมือนกับว่าจะยังไม่บอกนะผมเบรู้ได้เลยจัดการสวาปามเข้าไปเลยซึ่งเบรู้แล้วผมก็ทำการสวาปามเนี่ยมีความสุขเลยทีเดียวเมื่อเมื่อกินอาหารเสร็จแล้วผมซูโฮนะครับผมก็ได้ถามกับเบรู้ว่าได้ข้อมูลอะไรเกี่ยวกับอัครสาวกแห่งอิทาริมบ้างซึ่งทางเบรู้แล้วผมก็ได้บอกไปว่าเขานั้นเห็นอัครสาวกแห่งอิทาริมร่างกายนั้นเป็นประกายเป็นอย่างมากแต่เขานั้นก็ไม่สามารถบอกอะไรได้อย่างชัดเจนซึ่งรายละเอียดนี้ผมถึงขนาดทำให้ทางซูโฮนั้นถอนหายใจเขานั้นได้คิดมาประมาณว่าคงไม่มีทางเลือกอื่นแล้วสินะคงจะเป็นที่ต้องได้รับข้อมูลจากทางอีมินซองเท่านั้นแต่ก่อนอื่นเขาน่าจะเป็นที่ต้องทำการอพยพคนจากโรงงานสตาร์ดัสนี้เสียก่อนและฉากก็จะตัดมาที่ทางพักโดจินอัครสาวกแห่งอิทาริมนะครับผมซึ่งทางพักโดจินนะครับผมได้สัมผัสอะไรบางอย่างได้เพราะว่าพลังงานปีศาจนั้นได้หายไปแล้วและการที่ปีศาจได้หายไปนี้นั้นมันนั้นไม่น่าใช่การกระทำของทางสมาคม hunter อย่างแน่นอนและหลังจากนั้นเองครับผมทางอีมินซองนั้นก็ได้พาคนของทางสมาคม hunter มาที่ห้องบอสแล้ว พอมาถึงตรงนี้เองครับผมทางเบคมีโฮนะก็เลยรู้สึกสัมผัสได้เลยว่าหรือว่า dungeon field พาจูนี้นะมันน่าจะไม่ใช่โรงงานผลิต Stardust จริงๆซึ่งอีมินซองนั้นผมก็ได้ยิ้มอย่างชั่วร้ายและบอกว่าเธอนั่นจะไม่มีทางพบอะไรอย่างแน่นอนอีมินซองนั้นผมได้การพูดคุยกับทางพักโดจินผ่านทางจิตนั่นเองและบอกกับทางอัครสาวกไปว่าอันที่จริงแล้วนะพวกเราแล้วนะควรที่จะทำการยกเลิกแผนการล้างสมองเสียมันน่าจะดีกับทุกฝ่ายแต่ว่าทางอัครสาวกแล้วผมก็ได้ตอบกลับไปว่ามันนั่นอาจจะไม่ดีสำหรับเขาซึ่งทางเบคมีโฮนะผมเธอนั้นก็ได้สัมผัสได้เลยว่ามันน่าอาจจะมีสถานที่อะไรบางอย่างซ่อนอยู่อย่างแน่นอนเอาเป็นว่าไปจัดการบอสเสร็จแล้วค่อยไปดีกว่าพอเบคมีโฮเดินไปนะผมสีหน้าทางอีมินซอนนั้นก็ได้เปลี่ยนไปซึ่งทางอีมินซอนนั้นผมก็ได้หันไปบอกกับทางพักโดจินแล้วบอกไปว่านายเนี่ยกำลังทำอะไรซึ่งทางพักโดจินนั้นผมก็ได้บอกไปว่าเขานั้นได้บอกนายไปแล้วไม่ใช่เหรอเขาน่าจะเปลี่ยนทุกคนที่อยู่ที่นี่นั้นให้กลายเป็นอัครสาวกซึ่งดูไปถึงตัวนายด้วยซึ่งทางพักโดจินนะครับผมก็ได้ทำการนำคริสตัลอะไรบางอย่างสีทองนั้นใส่ในตัวของทางอีมินซองซึ่งขนาดทำให้ทางอีมินซองนั้นตื่นตระหนกขึ้นมาเลยทีเดียวซึ่งสิ่งนี้นั่นก็คือคริสตัล Stardust ซึ่งทางพักโดจินนะครับผมก็ได้บอกกับทางอีมินซองไปว่าเหตุผลที่เขานั้นทำการร่วมมือกับ hunter rank A อย่างนายก็เพราะว่าเหตุผลของนายนั่นนะเพียงแค่การฆ่า hunter ระดับ S อย่างทางริมแทกุลเท่านั้นถือว่าเป็นข้อเสนอที่แปลกเป็นอย่างมากแต่เขานั้นคิดแต่เพียงว่านายนั้นคงอยู่ในคนละระดับพอที่จะทำการยืนเคียงข้างเขาได้และทางพักโดจินนะผมจะได้ทำการพูดกระซิบข้างหูทางอีมินซองไปว่าเขาแค่ทำการยืมมือของนายเพื่อที่จะได้จับมือกับทางริมแทกุลเท่านั้นซึ่งทำให้ทางอีมินซองโกรธเป็นอย่างมากผมก็ได้ทำการพูดไปว่าแกได้คิดว่าฉันนั้นจะกลายเป็นคนล้างสมองแบบเช่นคนอื่นๆหรือไงแต่หลังจากนั้นเองครับผมทางอีมินซองนั้นก็ได้เห็นว่าทางพักโดจินนั้นได้หายไปแล้วแล้วก็มีสัญลักษณ์อะไรบางอย่างนะครับผมปรากฏอยู่ตรงหน้าทางอีมินซองโดยสัญลักษณ์กางเขนนี้ครับผมก็ได้ทำการควบคุมร่างกายทางอีมินซองอย่างสมบูรณ์และตอนนี้ทางอีมินซองนั้นก็ได้กลายเป็นอัครสาวกแห่งอิทาลิมแล้วและเป้าหมายต่อไปของทางพักโดจินนั่นก็คือทางเบกบีโฮที่อยู่ตรงหน้านี่เอง
Donate มาได้ทางช่องทางตามหน้าจอที่ปรากฏได้เลยครับหรืออยากจะสนับสนุนช่องทางอื่นก็ใต้ description คลิปนี้ได้เลยครับช่วงนี้ขอขายของเยอะหน่อยครับเพราะว่าจะหาทุนไปเดินงานสัปดาห์หนังสือ